สวัสดีคุณผู้ชมสายเขียวที่ข้าวเหนียวสองห่อด้วยนะครับ <laughs> ก็ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ DEFTV นะก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาจัดระเบียบนะจัดระเบียบอ่างปลาของเราสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมได้รับสายมานะครับก็คือมีคนโทรมานะครับก็คือเอาง่ายๆก็คือผมสั่ง red tail ไปอีกตัวหนึ่ง <laughs> ก็วันนี้นะฮะเขาก็จะมาส่งนะแต่ว่าโทรมาสักประมาณ1 ชั่วโมงแล้วยังไม่เห็นมาส่งเลยเนี่ย อะไรเนี่ยนะรอตั้ง1 ชั่วโมงแล้วยังไม่มาเลยนะอย่างบ่อนี้นะฮะ ก็ถ้าได้ดูคลิปผมเนี่ยนะก็น่าจะรู้นะครับว่าบ่อนี้มันมีอะไรนะ <laughs> ก็คือบ่อนี้เนี่ยก็จะมี crayfish นะครับ catfish หรือ crayfish วะ catfish นะ นะครับเด็กแว้นครับนะมีเบิ้ลนะมีเบิ้ลครับ ผมเพิ่งลงคลิปไปวันก่อนเองนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถกดดูได้นะครับที่มุมนี้เลยนะ มาครับเดี๋ยวมาอัปเดตนะครับว่าน้องยังอยู่ดีไหมหรือว่าน้องเดสมอลเล่แล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ จ้าเอ๋ว้าวน้องยังอยู่ดีนะครับทุกคน โอ้เป็นปลาขี้อายนิดหน่อย <laughs> ไม่นิดหน่อยแล้วเยอะเลยดิ โอ้น้องขี้อายฮะเห็นปะ จะมุดหินหนีตลอดเลยนะผมก็เลยทำที่กำบังไว้ให้น้องนะเพื่อเอาไปไว้เป็นหลุมหลบภัยนะเพราะว่าปลาก็ต้องมีบ้านเหมือนกันสัตว์ทุกชนิดก็ต้องมีรังของมันนะ นี่อย่างเช่นตัวนี้อย่างเช่นไอตัวนี้มันก็มีบ้านของมันเหมือนกัน ผมก็ทำให้มันนะแล้วมันก็อยู่มาถึงปัจจุบันนี้ <laughs> นี่เห็นเปล่าเห็นหางของมันไหมดู เห็นเปล่า ออกมาทักทายหน่อย สวบนิ้วนี่ชิบหายนะฮัลโหล ฮัลโหลเฉยๆน่ากลัวครับ ออกมาทักทายหน่อยสิโอเคเราจะไม่กวนมันแล้วกันนะ <laughs> ก็คือว่าวันนี้เราจะมาจัดระเบียบนิดหน่อยนะครับก็คือว่าอีกตัวหนึ่งไอตัว catfish crayfish catfish เรียก red tail ดีกว่าไอเจ้าตัว red tail ที่จะมาส่งวันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะเลี้ยงใส่นี่นะครับจะเป็นตู้กระจกนะครับเป็นกระตู้จกกระตู้จกกระตู้จกคืออะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรนะตู้กระจกตู้กระจกเล็กนะครับผมคิดว่าจะเอามาไว้มุมนี้นะ มุมนี้มันก็ได้อยู่นะแต่ว่ามันจะเอามาไว้ตรงไหนนี่เดี๋ยวผมจะต้องทำการหาไม้หาอะไรมา turn นะครับเพื่อที่จะทำการวางได้ เฮ้ย ไอ้นี้ใช้ได้ไหมนี่ <laughs> อะไรนี่ ของห้างนี่โอ้ ขายได้นะนี่ ขายได้นะนี่ หรือว่าเอาไปทำเป็นที่วางก่อนก็ได้เด้นี่ เพราะว่าวางไว้นี้มันน่าจะไม่ได้ใช้หรอก หนักซะด้วย อะไรข้างล่างมีไม้อะไรด้วยเนี่ยโอ้โหมีนอน ไอ้นอน เอา อะไรนี่มีไม้อะไรด้วยเนี่ยได้มาแล้วโดนได้มาแล้วโอ้โหเป็นทองแดงกันนี่ เป็นไงไม่กวด เฮ้ยมีปีเตอร์ด้วย เห็นปีเตอร์แล้วนึกถึงปลาชนิดหนึ่ง วางก่อนวางก่อน เห็นปีเตอร์แล้วผมคิดถึงปลาชนิดหนึ่งเลยอะ รู้ไหมอะไรปลามังกรไงเฮ้ยเคยเห็นในคลิปนะครับที่ว่าปลามังกรมันกินปีเตอร์ <laughs> เคยเห็นปะมันโคตรโหดเลยนะครับกินแบบ กินปีเตอร์เลยกินตะขาบด้วยนะที่สำคัญ ชึบพอดีเป๊ะเลยว่ะทุกคน หวังว่ามันน่าจะไม่ลื่นลงมานะ นี่สวยหรูเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาใส่นะครับผม แล้วข้างล่างอะไรวะเนี่ยเสียวมีตัวอะไรมาใส่เนี่ย เราตักน้ำใส่เลย นี่ไงแบ็ค สนใจไหม สนใจลงน้ำไหมแบ็คอยากอาบน้ำหรือเปล่านี่ โหอ่างปลาของเราแต่ว่ามีคนคอมเมนต์มาว่าไอ้พี่ต้องหาที่ปิดนะไม่ถ้าไม่ปิดเนี่ยมันจะกระโดดนะ มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับใน TikTok หรือเปล่า <laughs> ที่คอมเมนต์ว่าอะไรนะผมเลี้ยงข้างสระแล้วแบบมันกระโดดลงสระครับพี่ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วบอกเลย ไอตัวนี้เหรอ ตัวนี้อยากลงไหม ลงไปเลยเดี๋ยวเราจะหาที่กำบังให้มันนะเอาอะไรกำบังให้มันดีนะแต่ข้างหลังผมมีนั่นอยู่นะครับเป็นหินน่ะเป็นอิฐ แล้วเราจะไปหาอิฐมาเพื่อทำบ้านให้มันนะ ได้แล้ว นี่3 อัน เนี่ยก่อนที่เราจะเอาลงน้ำผมจะต้องล้างให้มันสะอาดก่อนนะครับ ถ้า <laughs> เอาลงไปแบบนี้แน่นอนว่าน้ำมันต้องขุ่นแน่นอนเลย โอเคเดี๋ยวไปล้างแป๊บโอเคครับมาล้างเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาทำบ้านมาเลย ชึบ บลุงบลุง เฮ้ย ใส่ด้านนี้พอดีเลยว่ะทุกคน นี่ใส่ด้านนี้จะได้เห็นตัวประมาณนี้นะฮะโอ้โหขนาดล้างนะนี่ ขนาดล้างยังจะขุ่นอยู่โอเคทุกคนคือตอนนี้เนี่ยปลาของเราก็ได้มาส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ โอ้วางอยู่ตรงนี้ มาส่งเมื่อกี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำการแกะเลยนะครับผมมาดูมารุ้นกันนะครับว่าปลาของเราจะตายไหมเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยทุกคน let's go ตัวที่สองว้าวปลอดภัย โอ้ไม่ตายฮะ ดูดิโอ้โห อ่ะ เดี๋ยวมาตัดตอนนี้ด้วยนะอุ้ยแข็งแรงปลอดภัยครับผมดูดิ รู้สึกว่าจะตัวน้อยกว่าตัวเมื่อวานนะ แกะถุงก่อน เดี๋ยวเราจะเอาน้อนเนี่ยไปแช่น้ำไว้ก่อนนะครับเพื่อจะให้น้อนเนี่ยได้ปรับอุณหภูมิน้ำที่เราได้เตรียมไว้นะครับชึบ สวยงาม อุ้ย เดี๋ยวเราจะแช่ไว้ก่อนนะครับอยู่ในตู้แบบนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะ แต่ว่าพอมาอยู่ในตู้แบบนี้ก็มองไม่เห็นเลย <laughs> เอ้ยไม่ใช่ตู้สิอ่าง แต่ว่าถ้าเอามาใส่ตู้แบบนี้มันต้องมีออกซิเจนไหมวะ ต้องมีออกซิเจนด้วยนี่ไม่งั้นปลาจะตายด้วยนี่ โอเคครับถึงเวลาแล้วที่เราจะเทน้อนลงไป ไป เวลาลงบ่อไปเลย โอ้เอามาอยู่มุมนี่เฉยเลย <laughs> เอาติดนะนั่น ตาย โอ้อย่าบอกนะว่าชอบ ผมไม่ใช่ละมันติด เฮ้ย นี่ให้มาอยู่มุมนี้มันไม่อยู่ว่ะ เข้าไปในบ้านเดเข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้าน เข้าไปในบ้านดีโอ้โหปลาขี้อายฮะ เอาทำอะไรนะ เข้าไปในนั้นแหละ นั่นแหละ นี่คือบ้านของแกนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าน้องจะตายไหมนะ <laughs> เพราะว่าไม่มีออกซิเจนด้วยแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้ไม่เป็นไร แต่ว่าผมคิดว่าผมจะต้องหาผัก ตกชวามาใส่นะครับเพราะว่ามันจะได้มีออกซิเจนนะครับออกซิเจนในน้ำซะหน่อยไอ้แบ็คถูกใจสิ่งนี้ โอเคใส่ประมาณนี้เลย เพื่อ มาครับเดี๋ยวเราจะลองให้อาหารนะครับปกติแล้วผมจะให้ตอนค่ำกับตอนเช้านะครับทุกคน เฮ้ย เห็นไหมนนเห็นว่ะ เอ้ย สงสัยจะหิวนะฮะเพราะว่าเดินทางมานาน ไปเลย ดูนะว่าจะกินไหม อันนี้ผมให้เป็นเนื้อไก่นะครับ เนื้อไก่สุด สุบสุบโอ้แซ่บ สุบ สุบ เราให้แค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวตอนค่ำเนี่ยเราจะมาให้อีกนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะมาอัปเกรดให้ดูแล้วกันนะทุกคนหลังจากนี้นะครับ ว่ามันจะรอดไหมนายคิดว่ารอดไหมแบ็ค คิดว่ารอดไหม ไอ้แบ็คบอกเสร็จกูแน่ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยมีเพียงเท่านี้นะก็ see you again next time goodbye.